ใครก็ได้จ้าง20ทำการ์ดให้หน่อยเลย เอ็มเฮียเอ้ยเปิดไฟได้ด้วยเหรอ
สวัสดีครับ เฮ้ยกำลังถ่ายวิดีโออยู่ ตั้งกล้องครับสัมภาษณ์ครับ ถ้าเกิดคุณได้เป็นดาราคุณจะ เล่นเป็นนักร้องหรือจะเป็นพระเอกหนังครับ
เป็นได้ทั้งสองอย่าง
ผมคิดว่าอย่างต้องมีอย่างหนึ่งที่คุณทำไม่ได้ครับ
ผมทำได้ทั้งสองอย่าง
ร้องเพลงอะเขาร้องเพลงให้ฟังผมสักเพลงหนึ่งครับ
เพลงอะไรดีครับ
เอาเพลงอะไรที่คุณร้องไม่ผิดคีย์ครับ
ตั้งแต่เกิดมาชีวิตนี้ผมไม่เคยไม่มีเลยครับที่ผมร้องไม่ผิด
<laughs> เอาเพลงของบอยป๊อตจะได้ครับ
บอยป๊อตเหรอครับโอ้โหผมถนัดเลยครับ
ครับ ผมรู้คุณถนัดผมเลยเอาให้คุณครับ
นานเท่าไรไม่รู้
พ่อสิครับนี่รายการทีวีนะครับถ้าคุณไม่พูดดีๆคุณจะโดนตัดบทนะครับ
ไม่ได้เอา
เร็วๆครับ
ผมก็ร้องได้นี่ครับบอยป๊อต
บอยป๊อตพ่อสิครับ <laughs> ออกอากาศอย่างสุภาพด้วย
บอยป๊อตครับ
โอ้ยป๊าพ่อ
บอยป๊อตเอามาร้องใหม่
บอยป๊อตหรือปอยฝ้ายครับเอาดีๆครับ
บอยป๊อตทำไมเอามาร้องใหม่คุณไม่เคยฟังเหรอครับ
ร้องครับร้องครับไอ้เหี้ย
คงไม่มีใครเกิดมาแล้วอยากเป็นชู้มันน่าอดสู้ยิ่งคิดยิ่งน่าสงสารบอยป๊อตครับผม
บอยปอนหรือ บอยปอนหรือหลงลงลายครับพี่
อยากดูหน้าตากล้องเหรอ ร้องเพลงให้ผมฟังแล้วเพลงดิครับ
ผมไม่ได้นิยมเรื่องการร้องเพลงครับ
คุณเล่นหนังผมดูไหมครับ
หนังเหรอครับผมก็เล่นเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วครับ
หน้าคุณนี่เหมือนกำลังจะสูญพันธุ์ยังไงไม่รู้นะครับ
เฮ้ยคุณวางกล้องแล้วต่อยผมนะ
เอ้ยคุณครับ คุณช่วยเป็นพยานให้ผมหน่อยครับหน้าเขาเหมือนใกล้ๆจะสูญพันธุ์ไงนะครับ
อะไร
อยู่แถวเกาะตาโนเนี่ย
คุณพวกใครครับ
ไอ้สัตว์เนี่ยกูจำได้อยู่เกาะตะลูเตาเลยนะ
แต่บ้านในบ้านเรียกผมเรียกผมพี่พีททองเจือผมว่าอย่าเรียกอย่าเรียกผมว่าโอเคครับ
เฮ้ยจานมาจานมาจานมา